หนึ่งสอง ฮึม
โดดสิ
ไม่ <laughs> ดึงเจอ ไม่ไม่
ไม่ ไปเลย
<laughs> พ่อโดดเลย
ไม่ไปเลย
พ่อโดดหนึ่งสอง เอ้ย
ไปเลย ไปเลยไทยน้ำ
ไหวไหม
ไปไทยน้ำ
อนุโดดด้วยกันปะไปด้วยกันหนึ่งสอง
เอ้ย
พ่อไปทำงานต่อก่อนนะ วันนี้พ่อจะไปกับแม่
โอเคค่ะ นี่ไงรองเท้าลูกรองเท้าอยู่เนี่ย ในใส่หลักนะ ใส่หลักค่ะจ้าเอามา
ได้ไหมแก
เอามาให้ยายใส่ให้ลูกมา
ไฟไข่เออ
โอ้พอใส่เองเหรอลูก ผิดข้างค่ะ
ไข่ตรงนี้
ผิดข้างค่ะผิดข้างผิดข้างผิดข้างแล้วผิดข้าง
เปิด
ไม่ใช่หนูผิดข้าง หนูผิดข้าง
เนี่ย
หรือว่า
ไม่ต้องเอารัดส้นออกมาลูกมันใส่ยาก
หรือว่าถูกอยู่พ่อถูกอยู่เหรอ
ใส่ธรรมดาก็ได้
ถูกอยู่เหรอเออถูกจริงๆด้วย อ่ะเอาอ่านั่นแหละโอเค
ลองลองลองใส่รองเท้าตัวเองไหม
โอเคค่ะเก่งมากลูก
เออนั่นแหละไม่ต้องรัดส้นโอเคค่ะ
โอเค
อีกข้างลูกอีกข้าง
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
เก่งมากโอ้
อ๋อเดี๋ยวพี่พลอยเก่งมากโอ้ยเก่งจริงๆเนี่ย
เก่งนี่หว่า ร้านไข่เลย
ว้าวเก่งมากลูก
เอาตบมือตัวเองหน่อย
ใส่ไปไหนเรื่องเกือบอ่ะ
คิด
ทำไมอ๋อมันเจ็บโปตีนเหรอ เจ็บอีโป
กินเปิมไหม
มันเจ็บอีโปตีนโอ้ยยัดอีกล้วยเขาอัด
ไม่
ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้
บอกอาใส่ให้
โอ้พอเลยปะ
อาใส่ให้
ใครมา ใครลูกใคร
ผู้จัดการมา
ใคร
ใครมา
ลุงวิทย์ไง
ผู้จัดการมา
มีกันมา
จ้าลุงวิทย์มาเนี่ย
อุ้ยมันจะห้องรถ
กัน มา
จะห้องเลย
มีกันมา
เออลุงวิทย์มาไปเอารถมาเอารถมอไซค์ออกมา
ไม่ได้
เอาลุงที่ถามแล้วไปไหม
ไปจ้า
ไปอีกแล้ว
ไปจ้า <laughs> มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ขี่ตัวดีบ้านั่นก็พากันถามหาเฮ้ยถามหาลุงวิทย์ตื่นขึ้นมา
ไอ้ยังมาติดกับตีนเนี่ยติดลุงวิทย์ไหม
บดละบดนั่นบดติดจังได
โอ้ถ้าติดจริงตื่นขึ้น
ตัวแผนกตัวเขาไหม อย่างน้อยมันก็มีวิชาตัวอย่างติดตัวไปแหละ <laughs> ซื้ออะไรก็บ่ดี อีกคนหนึ่งอยู่ในห้อง เพชรยังไม่ออกมาเลย ใส่รองเท้าเองเป็นพี่พลอยแล้วก็ถอดถอดเองด้วยเอาพักกันไปซ้ายบาทนี่ไปแล้วเอาร้านคอยไปแล้ว ไปแล้วบัดนี้คุณ พลอยไปแล้วเหลือแต่เพชรบัดนี้